สวัสดีจ้าพี่น้องชาวครีเอเตอร์ทั้งหลาย อ่อมเนื้ออีกแล้ววันนี้ ใส่ยอดฟักทอง วันนี้ใส่ยอดฟักทองนะคะ เนื้อต้นโพพี่พี่น้องเอ้ยแต่กินมากมากพี่น้องมา แซ่บๆน้ำกันจ้าอ่อมเนื้อจ้าอ่อมเนื้อไม่ใช่อ่อมหมูนะ <coughs> อ่อมเนื้อจ้า มาเลยพี่น้องมากินน้ำกันเลยจ้า อ่อมเนื้อนะคะอ่อมเนื้อใส่ยอดฟักทอง ใส่ใบนางรักใส่ผักนางตู่นั่นแหละ ยอดฟักทองค่ะ อ่อมเนื้อจ้าอ่อมเนื้อ พี่น้องอ่อมเนื้อแซ่บๆเด้อพี่น้อง อ่อมเนื้อแซ่บๆเลยจ้า อย่างอร่อยเลยค่ะ กำลังเดือดบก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  เมื่อกี้ปิดแก๊สไง อ่อมเนื้อจ้าอ่อมเนื้อมาเด้อมากินน้ำกันเด้อพี่น้องแซ่บๆน้ำกันเด้อจ้า อ่อมเนื้อเด้อจ้า แซ่บๆนะคะ กับข้าวเหนียวจ้า อ่อมเนื้อเด้อพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย หลายหลาย อ่อมเนื้อนะคะ เนื้องัวจ้าเนื้องัว เนื้องัวแต่มันเป็นเอาเนื้อออกขาวๆ เป็นเนื้อหนอกมัน มาจ้ามากินน้ำกันจ้า <coughs> มาเด้อพี่น้อง กินด้วยกันจ้าแซ่บๆร้อนๆเนี่ย แซ่บๆด้วยกันจ้า พี่น้องจ๋ามากินอ้อมเนื้อน้ำกันได้จ้าน้ำยายจำลองเด้อ <coughs> มาเด้อค่ะ อ้อมเนื้อแซ่บๆจ้าอ้อมเนื้อแซ่บๆ กินด้วยกันค่ะ ต้มเนื้อแซ่บๆเด้อค่ะ ต้มเนื้อแซ่บๆด้วยกันจ้า ขอบคุณนะคะ